ความลับพิเศษทำคลิปขายยังไงให้ขายได้ เป็นเทคนิคที่บิวใช้สอนลูกศิษย์มาแล้ว แล้วก็เห็นผลแล้วก็เป็นเทคนิคที่แบบว่าทำปุ๊บมันรู้เรื่องเลยอะใครอยากรู้นะ ดูไลฟ์นี้ให้จบดูทีละข้อบิวจะมาบอกด้วยกันวันนี้มี 3 ข้อหลักๆ ที่บิวย่อยมาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของการทำคลิปขายกัน หลายคนเข้าใจว่าการทำคลิปขายก็คือพูดออกมาเลยว่าขายหรือว่าการไลฟ์ขายใช่ไหมก็คือพูดออกมาเลยว่า อันนี้100อันนี้200แต่จริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงการทำคลิปขายนะ คลิปขายมันคือส่วนหนึ่งของการตลาด หมายความว่ายังไง การที่คุณทำคลิปขายเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า แค่คุณพูดพูดพูดว่าขายแล้วมันจะขายได้เลยนะ มันมีอะไรมากกว่านั้น เพราะเวลาคนที่ตัดสินใจซื้ออะไรบางอย่างอ่ะเขาไม่ได้แบบว่าเดินมาถึงปุ๊บโอเค เอาอันนี้เลย คุณลองนึกถึงตัวเองก็ได้ เวลาคุณซื้อของ ไม่ว่าจะไปซื้อหน้าร้านหรือว่าจะไปช็อปออนไลน์ก็ตาม คุณคงไม่เคยแบบว่าเดินไปถึงปุ๊บ เอานี้แหละ เว้นแต่คุณคิดและตัดสินใจมาในใจแล้ว ส่วนใหญ่มันจะเกิดกับการที่คุณดูรีวิวมาแล้วถูกปะแต่ถ้าเกิดคุณแค่คิดว่าอยากได้อะไรบางอย่าง แล้วเดินไปซื้อ ส่วนใหญ่คุณต้องคิดก่อนเสมอ วันนี้จะเอาความลับมาบอกว่าทำยังไงให้คนคิดแล้วอยากซื้อกับคุณทำคลิปขายแบบไหนยังไงดีนะคะ ถ้าเราอยากเริ่มทำคลิปขายทำยังไงดี บอกข้อแรกก่อน ข้อแรกที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมข้อแรกนี้คือให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งว่า ลูกค้าไม่ได้เข้าใจสินค้าคุณเสมอไป อย่าคิดเอาเองว่าลูกค้าเข้าใจสินค้าคุณแล้ว ย้ำอีกครั้ง อย่าคิดเอาเองว่าลูกค้าเข้าใจสินค้าคุณแล้ว เวลาที่คุณทำคลิปขาย เวลาที่คุณโพสต์ขายอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการขายอะหลาย ๆ ครั้งบิวสังเกตว่าหลายคนจะเข้าใจว่าลูกค้าเข้าใจสินค้าคุณแล้ว จะเข้าใจว่าลูกค้าเขารู้แล้วแหละว่ามาร้านคุณเขาต้องการอะไร แต่มันไม่เสมอไปนะ ไม่เสมอไปที่ลูกค้าจะเข้าใจ คือคุณอะจะมโนไปเองว่าเขาเข้าใจเพราะอะไรรู้ปะคุณอยู่ในวงการนี้ไง คุณเจอแต่อะไรแบบนี้ คุณใช้แต่อะไรแบบนี้จนคุณชินว่าแบบทุกคนก็น่าจะเข้าใจเหมือนคุณอะบางทีคุณจะคิดไปเองว่า ถ้าคนที่เขาอยากจะมาซื้อเนี่ย แปลว่าเขามีในใจเขาตั้งธงมาแล้ว ฉะนั้นเขาน่าจะรู้แล้วแหละว่าเขาน่าจะอยากซื้ออะไร อันนี้ไม่จริงเสมอไปนะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เอาให้เห็นภาพชัดๆ ล่าสุดใช่ปะบิวอยากได้คีย์บอร์ดใหม่ คีย์บอร์ดในที่นี้ไม่ใช่คีย์บอร์ดเครื่องดนตรีนะคะ หมายถึงคีย์บอร์ดที่เป็นคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์เอาไว้พิมพ์อย่างเงี้ย อยากได้คีย์บอร์ดใหม่เนื่องจากอยากจัดโต๊ะทำงานใหม่ใช่ไหม แล้วเราก็เลยไป search หาคีย์บอร์ดทั้งใน Google Shopee Lazada อย่างเงี้ย สิ่งหนึ่งที่เจอก็คือเราเพิ่งค้นพบบิวก็เพิ่งค้นพบเหมือนกันบิวอะตั้งธงไว้ว่าอยากได้คีย์บอร์ดจริง แต่สิ่งหนึ่งที่บิวเพิ่งค้นพบหลังจากการ search เยอะๆคือบิวเพิ่งรู้ว่าคีย์บอร์ดมันเยอะ บิวเพิ่งรู้ว่าคีย์บอร์ดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมาก บิวเพิ่งรู้ว่าคีย์บอร์ดมันมี detail อะ บิวเข้าใจว่าคีย์บอร์ดก็แค่เอาไว้พิมพ์ น่าจะต่างกันแค่ความสวยงามมั้ง เราไม่รู้เลยว่า ลักษณะของปุ่มมันก็ต่างกัน ปุ่มที่ต่างกันมันก็ยังแยกอีกว่า ปุ่มมีหลายสี สีนี้มันจะเป็นแบบนี้ สีนี้มันจะเป็นแบบนั้น แล้วเราไม่รู้เลย เราคิดแค่ว่า ก็คีย์บอร์ดก็เหมือนกันใช่ปะบิวก็นั่งศึกษาไปเรื่อยดูไปเรื่อยอย่างหนึ่งที่เจอเลยนะ หลายๆร้านที่เราเข้าไปดูเราอยากซื้ออยากซื้อมากเลย เป็นลูกค้าที่อยากซื้อ พอเข้าไปดูเสร็จปุ๊บ กลายเป็นว่าเราก็เจอหลายร้านเขาโพสต์เขาก็จะโพสต์ด้วยคำศัพท์เฉพาะของสินค้า เข้าใจป่ะคำว่าคำศัพท์เฉพาะของสินค้าคือ ใช้ศัพท์เฉพาะเลยลักษณะคีย์บอร์ดอันนี้เป็นแบบนี้ปุ่มแบบนี้ซึ่งเราอ่านแล้วเราก็อุ้ยตายละทำไมไม่เห็นเข้าใจอะไรสักอย่างเลยเลือกไงวะเนี่ยเครียดมากนั่งดูรีวิวตั้งแต่เช้าจนเย็นก็ยังไม่ได้คำตอบ เปิดร้านไหนร้านไหนก็มีแต่อย่างนั้นอะจนเราแบบเฮ้ยเลือกไงดีวะเนี่ยก็เลยไป search ดูต่อไปว่าแบบแนะนำคีย์บอร์ดหน่อยว่าอันไหนดีแบบไหนดี จนเราค่อยๆเข้าใจมันทีละ step ว่าอ๋อจริง ๆ แล้วคีย์บอร์ดเนี่ยมันมีแบบหลายแบบนะ ถ้าเกิดเราอยากได้แบบไหน ก็ให้ลองเลือกแบบนั้นดูอะไร มันถึงได้เห็นภาพไงว่ามันเป็นแบบไหน แต่ทีเนี้ย อย่างที่บอกคือเวลาร้านเขาโพสต์อะเขาไม่รู้หรอกว่าลูกค้าเข้าใจหรือไม่เข้าใจเขาก็โพสต์เหมือนกับลูกค้าเข้าใจ ซึ่งบิวอะเข้าไปดูบิวก็ไม่เข้าใจแล้วบิวก็งงก็ตัดสินใจไม่ได้ไม่อยากซื้ออยู่ดีนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นจุดที่ทำให้คนรู้สึกแบบตัดสินใจยากอะฉะนั้นคลิปแรกที่คุณควรจะทำนะ ที่พูดมายาวทั้งหมดเนี่ยเพราะจะสื่อให้ฟังว่าคลิปแรกที่คุณควรจะต้องทำคือ ให้ความรู้กับคนก่อนอะให้ความรู้กับคนก่อนหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเกิดคนเปิดมาหน้าเพจของคุณ หรือหน้า YouTube ของคุณที่คุณเป็นร้านขายของใช่ไหมให้ความรู้กับเขาสักหน่อยว่าสินค้าของคุณมันเป็นยังไงสำหรับมือใหม่ที่อาจจะไม่เข้าใจอะไรเลย อย่างที่บิวยกตัวอย่างเรื่องคีย์บอร์ดไปอย่างเงี้ยว่ามันมีเยอะมากเลยอะมันมีทั้งแบบบิวเพิ่งรู้มันจะมีปุ่มหลายสีอะแล้วแต่ละสีเวลากดมันจะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยเอ้าบิวไม่รู้เลย ไม่รู้มาก่อนเลย ถ้าบิวไม่ได้ไปนั่ง search คลิปใน YouTube อะนั่นแหละก็จะไม่รู้เลย ฉะนั้นให้ความรู้กับเขาก่อน ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าของคุณแบบกว้างๆ แบบกว้างๆในที่นี้คือไม่ต้องเจาะลึก ไม่ต้องลงภาษาอะไรที่มันงง ไม่ต้องไปพูดภาษาอะไรที่มันเฉพาะตัว ไม่ใช่ภาษาที่คุณคุยกับโรงงานเรารู้เรื่องอะเป็นภาษาที่คุณคุยกับคนที่เขาไม่รู้เรื่องให้เขาเข้าใจได้ว่าสินค้าของคุณมันมีประเภทไหนบ้าง มันเป็นแบบไหนบ้าง วิธีเลือกเป็นยังไง ให้ความรู้กับเขาก่อน เพราะว่ามือใหม่ที่เขาเข้ามาในวงการนั้นๆ ในสินค้าของคุณอะเขาไม่รู้อะไรเลย เหมือนที่บิวไม่รู้เรื่องคีย์บอร์ดเลยอะจำไว้นะ เวลาคุณทำคลิปขายหรือว่าคุณขายอะ มันไม่ใช่แค่ว่าลูกค้าเห็นโพสต์แล้วอยากซื้อเลย แต่ถ้าคุณทำโพสต์ให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เขาก็จะอยากซื้อเลยกับคุณนะ โอเคปะอันนี้ถ้าใครยังไม่เห็นภาพยกตัวอย่างให้ฟังอีกนิดนึง อันเนี้ยทุกคนเห็นภาพแน่นอน คุณเคยเห็นเภสัชกรคนไหนไหมที่ เดาเอาเองว่าคนเข้ามาซื้อยาเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องซื้ออะไร คือเราเนี่ยสมมติเราป่วยอย่างเงี้ย เราเดินเข้าไปบางทีเรางง เราไม่รู้หรอกเราอยากได้ยาอะไร เรารู้แค่ว่าเราป่วย เราอยากให้เภสัชจ่ายยาให้ เภสัชก็คือคนขายใช่ปะเภสัชเขาจะไม่เคยเดาเอาเองนะว่าลูกค้าต้องซื้ออันนี้ แล้วมันจะหาย แต่เภสัชเขาจะแบบให้ความรู้ก่อนว่าโอเค ป่วยแบบนี้อาการอย่างนี้ปวดหัวตัวร้อนงั้นจ่ายยาแบบนี้เป็นต้น เขาก็จะได้รับยาที่ตรงจุด จะได้รับการแก้ปัญหาที่ตรงจุดเหมือนกันเวลาซื้อสินค้า เวลาที่คนซื้อสินค้าเขาไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันสวยอย่างเดียวนะ แต่ว่าบางทีซื้อเพราะมันแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้เขาเหมือนบิวอย่างเงี้ย บิวอยากได้คีย์บอร์ดใหม่ใช่ปะเพราะว่าบิวก็อยากจัดโต๊ะทำงานใหม่ด้วย แต่บิวก็อยากได้คีย์บอร์ดที่พิมพ์แล้วมันถนัดมือด้วย แต่ทีเนี้ยความที่ว่าซื้อออนไลน์อะ เราไม่ได้ลองของก่อนแล้วราคามันค่อนข้างสูง มันก็ต้องตัดสินใจนิดนึง ก็ต้องหาความรู้นิดนึงว่าเราเลือกแบบไหนถึงจะดี แต่ถ้าไม่มีใครให้ความรู้เราเลย มันก็จะทำให้การตัดสินใจมันยากขึ้น พอตัดสินใจยากขึ้นไม่ซื้อละ จบข้อที่ 2 หลังจากที่คุณให้ความรู้ไปแล้ว ถัดมาคือคุณสามารถทำคลิปรีวิวได้ คลิปรีวิวจะเกิดขึ้นได้ หรือคนจะเข้ามาดูคลิปรีวิวได้ เขาต้องรู้จักสินค้าประเภทนั้นของคุณแล้ว อย่างที่บิวพูดไปเมื่อกี้ว่าเรื่องคีย์บอร์ด กลับมาเรื่องคีย์บอร์ด เพราะมันเรื่องเดียวกันจะได้เห็นภาพ เรื่องคีย์บอร์ดใช่ไหม ถ้าบิวไม่มีความรู้เรื่องคีย์บอร์ดเลย บิวไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร บิวไปดูคลิปรีวิว ถามว่าบิวเข้าใจไหม ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เพราะเรายังไม่รู้basic ของมันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง ฉะนั้นถ้าคุณทำคลิปให้ความรู้แล้ว ถัดมาคือทำคลิปรีวิว คลิปรีวิวในที่นี้คือ คุณมีสินค้ากี่ตัว คุณมีสินค้าแบบไหน เอามาพูดให้หมด เอามาอธิบาย คุณเป็นคนขายอะ คุณเข้าใจดีที่สุดว่าของคุณดียังไง สั่งผลิตมายังไง อะไรคือจุดเด่น อะไรคือจุดขายของคุณ คุณเอามาพูดให้หมด ไม่ต้องไปรอให้ใครมาทำคลิปรีวิวให้คุณ ขายเองรีวิวเองก็ได้ ยิ่งคุณขายเองแล้วรีวิวเองนะ ลูกค้ายิ่งชอบ เพราะอะไรรู้ป่ะ มันรู้สึกว่าในฐานะที่เป็นลูกค้า เรารู้สึกถ้าเราติดตรงไหน เราสงสัย เราอยากถาม อยากปรึกษา เราสามารถถามคนขายคนนี้ได้อะเรารู้ว่าเขารู้จริง เขาไม่ใช่แค่มาขาย เรารู้ว่าเขาช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ อย่างที่บิวย้ำไปก็คือ คนซื้อของเพราะมันแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้เขา คนไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันสวย เข้าใจไหม คนไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันสวย ซื้อเพราะมันแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง ฉะนั้นถ้าคนขายช่วยเขาแก้ปัญหาอะไรบางอย่างได้ ก็อยากซื้อกับคนนั้น แต่ย้ำอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่บอก อย่าใช้ภาษาที่มันเข้าใจยาก อย่าใช้ภาษาเฉพาะตัว โดยเฉพาะย้ำนะ โดยเฉพาะ ถ้าเป็นของทั่วไปเนี่ยจะไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะใช้ภาษาธรรมดากัน แต่พวกเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นของพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หรือว่ากล้องพวกเนี้ยหลายๆคนนะ จะ <coughs> ติดการใช้ศัพท์เฉพาะตัว บิวก็เป็นเหมือนกัน ช่วงแรกๆ ก่อนที่บิวจะหัดทำเพจทำคลิป เวลาบิวคุยอะไรเรื่องพวกเนี้ย พวกคอม พวกกล้องอะ บิวจะพูดศัพท์เฉพาะตัวกับทุกคนหมดเลย เพราะว่าอะไรอะ เพราะมันถนัด เพราะมันสะดวกไง แต่คุณอย่าลืมว่าไอ้ศัพท์เฉพาะตัวเนี่ย ศัพท์เฉพาะทางเนี่ย มีแค่คุณเข้าใจคนเดียว ลูกค้าไม่ได้รู้เรื่อง 90% ของลูกค้าเขาไม่ได้รู้เรื่องศัพท์พวกนั้น เขารู้แค่ว่าเขาอยากได้ของ อย่างเรื่องกล้องอย่างเงี้ย หลายคนใช่ป่ะ เวลาไปอ่านเวลาไปรีวิว อันนี้เป็นเซนเซอร์แบบนี้ เป็นแบบว่า full third four third อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบอะไรอีกอะ full frame micro อะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็จะแบบ ถ้าคุณเป็นมือใหม่ถามหน่อยเนี่ย คุณฟังบิวพูดแค่เนี้ย คุณงงปะคุณก็งงอยู่ดี ฉะนั้นเวลาทำคลิปรีวิว อย่างที่บิวบอกคือให้เน้นภาษาที่เข้าใจง่าย ถ้าคุณอยากชัวร์ที่สุด ถ้าคุณไม่รู้ว่าภาษาที่คุณมันฟังแล้วมันยากไหมอะบางทีคุณฟังด้วยตัวเองคุณไม่รู้ตัวหรอก เพราะคุณชิน ง่ายที่สุดคุณลองเขียนสคริปต์นะ แล้วไปลองให้ใครก็ได้ที่ไม่รู้เรื่องนี้เลยเพื่อนก็ได้ให้เขาลองอ่านดู ถ้าเขาอ่านแล้วเขาเข้าใจแปลว่าโอเคคลิปนั้นผ่าน คุณเอาไปทำคลิปต่อได้ แต่ถ้าเขาเอาไปอ่านแล้วเขายิ่งงงอะแบบเฮ้ยนี่มันภาษาอะไรวะอ่านแล้วไม่เห็นได้อะไรเพิ่มเลย แก้ไปแก้ ใช้หลักการนี้ง่ายๆก็ได้ ลองเอาให้เพื่อนอ่านให้คนข้างๆอ่านให้ใครก็ได้ ให้ลองช่วยดูว่าภาษาที่คุณใช้มันง่ายหรือยัง พอเราทำคลิปรีวิวเสร็จปุ๊บ ถัดมาคือคุณสามารถทำคลิปโปรโมชั่นได้ละ คลิปโปรโมชั่นในที่นี้คือ อย่างเช่นสมมุติเป็นโปรช่วงปีใหม่ สงกรานต์คริสต์มาสหรืออะไรก็ตามที่คุณอยากทำโปรโมชั่นจะสิ้นเดือนต้นเดือน5/5 6/6 ถ้าเกิดคุณให้ความรู้ไปแล้วให้คนตัดสินใจง่ายขึ้นทำรีวิวไปแล้วให้เขารู้จักสินค้าของคุณ ถัดมาคือคุณสามารถทำคลิปโปรโมชั่นได้ คุณอาจจะพูดไปเลยแบบว่าไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไรซับซ้อนพูดได้เลยว่าโปรโมชั่นวันนี้ขายสิ่งนี้ราคาเท่านี้ก็ได้ แต่ให้อีกอย่างหนึ่งอันนี้จะเป็นอะไรที่ดีมาก จะเป็นโปรโมชั่นแบบที่ขายได้ทั้งปี โดยที่คุณไม่ต้องมาเหนื่อยทำคลิปตลอดคืออะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างเช่นเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องคีย์บอร์ดใช่ไหมถ้าทำคลิปโปรโมชั่นเป็นคลิปที่คนอยากดูด้วย และได้ขายด้วยคลิปประเภทนี้คือยังไงรู้ไหมยกตัวอย่างฟังหัวข้อดีๆนะบิวยกตัวอย่างเช่นเป็น 6 คีย์บอร์ดในงบไม่เกิน 3,000 บาท พวกคลิปอย่างเงี้ยคนที่เขาต้องการตามหาคีย์บอร์ดตามหาของพวกเนี้ยเขาจะดูได้ตลอด แล้วเวลาคุณทำในคลิปคุณก็ลองไปดูในร้านคุณซิสมมติคุณขายคีย์บอร์ดใช่ปะดูดิใน 6 ตัวนั้นอะที่บิวบอก 6 ตัว มีตัวไหนน่าสนใจบ้างไม่เกิน 3,000 คุณก็หยิบมารวมในคลิปนี้ แล้วท้ายคลิปคุณก็พูดเลยว่าขายอะไรราคาเท่าไหร่ ถ้าสนใจติดต่อได้ทางไหน ถ้าใครดูมาจากคลิปนี้ให้ราคาพิเศษเป็นยังไง คุณสามารถปิดการขายได้ตรงนั้นเลย โดยที่ไม่ต้องมารอว่าสงกรานต์คริสต์มาสปีใหม่อย่างเงี้ยเพราะคลิปพวกนี้คนดูตลอดอยู่แล้ว เวลาคนที่เขาหาของเขาก็อยากดูคลิปพวกนี้ใช่ไหมหรือยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบ3คีย์บอร์ดน่าใช้สำหรับคนเล่นเกมอะถ้าใครสายเล่นเกมใช่ป่ะเขาเห็นแล้วเขาก็จะรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเราเล่นเกม แล้วคีย์บอร์ดแบบไหนน่าใช้ไหนลองกดเข้าไปดูซิในนั้นคุณก็อธิบายไปสิว่ามันดียังไงมันเหมาะกับการเล่นเกมยังไงราคาเท่าไหร่แล้วถ้าอยากซื้อติดต่อได้ทางไหนเนี่ยพอคุณทำคลิปพวกเนี้ยมันก็จะขายได้ตลอดก็วนซ้ำไปได้ทั้งปีตลอดที่คุณยังขายสินค้าชนิดนี้อยู่เห็นภาพไหมทุกคนเห็นภาพไหมสรุปใหม่ตั้งแต่ต้นทำคลิปขายยังไง ให้ขายได้ทำคลิปขายยังไงให้คนสนใจสำหรับมือใหม่ ข้อแรกคือ อย่าคิดเอาเองว่าลูกค้าเข้าใจสินค้าคุณแล้ว ย้ำอย่าคิดเอาเองว่าลูกค้าเข้าใจสินค้าที่คุณขายแล้ว เพราะลูกค้าบางทีเขารู้แค่ว่าเขาอยากได้สิ่งเนี้ยแต่เขาไม่รู้หรอกว่าลึกๆจริง ๆ แล้วอ่ะมันคือสิ่งไหนกันแน่ หรือบางทีลูกค้าเขาไม่ได้รู้รายละเอียดของสินค้าตัวนั้น เหมือนที่บิวยกตัวอย่างอย่างเช่น ซื้อกล้องอย่างเงี้ย บางคนก็คุณรู้ละว่าอยากได้กล้องเพราะอยากไปถ่ายรูปอยากไปถ่ายคลิป แต่ถามว่าทุกคนรู้ใน detail ไหมรู้ไหมว่าต้องเลือกแบบไหน รู้ไหมว่ากล้องมีแบบไหนบ้างก็ไม่รู้ ฉะนั้นอย่าคิดเอาเอง ทีนี้ถ้าเราอยากเริ่มทำคลิปในหัวข้อแรกที่บิวบอกอย่าคิดเอาเองคือใช้หลักนี้คือ ให้ความรู้แบบกว้างๆไปก่อน ให้ความรู้กับลูกค้าแบบกว้างๆ เช่น วิธีเลือกกล้อง วิธีดูกล้อง วิธีดูว่าเลือกแบบไหนดีเหมาะกับคุณ อันเนี้ยจะเป็นการให้ความรู้แบบกว้างๆ เห็นภาพไหมอันนี้บิวลองยกตัวอย่างเป็นเรื่องกล้องนะ ถัดมาข้อ 2 คือรีวิวทำคลิปรีวิวขึ้นมา คลิปรีวิวในที่นี้คือ บอกเลยว่าสินค้าชิ้นนี้ดียังไง สินค้าชิ้นนี้เป็นยังไง อะไรคือจุดเด่น อะไรคือจุดขาย คุณเอามาพูดในนี้ให้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องไปรอให้คนอื่นทำให้ คุณพูดเองได้ ขายเองได้ทำคลิปสั้นๆ ก็ได้ ถ้าเกิดใครยังไม่อยากเอาหน้าออกกล้อง คุณก็ถ่ายแค่สินค้าคุณก็ได้ เคยเห็นคลิปใน TikTok ไหม TikTok นี้จะเยอะมาก ใครที่ยังไม่มีไอเดียนะ ลองไปดูใน TikTok TikTok เนี่ยลอง search คำว่าแบบรีวิวอะไรอย่างเงี้ย TikTok เขาจะเก่งเรื่องรีวิวมาก เขาก็จะเอาของมาโชว์แล้วเขาจะพูดข้อดีของมันแล้วก็ถ่ายโชว์ แล้วบอกเลยว่าพวกคลิป TikTok เนี่ยทำให้คนเสียเงินมาเยอะแล้ว เพราะว่าเขาสามารถอธิบายข้อดีของสินค้านั้นได้แบบสั้นๆ เข้าใจแล้วทำให้คนอยากได้ได้จริงๆอะถัดมาคืออันสุดท้ายคือคลิปโปรโมชั่น โปรโมชั่นในที่นี้คือไม่จำเป็นต้องแบบว่าพูดขายอย่างเดียวนะว่า ขายราคาเท่าไหร่ขายอันนี้เป็นยังไง แต่โปรโมชั่นในที่นี้อาจจะรวมถึงคุณทำคลิปที่รวมสินค้าของคุณแล้วให้โปรพิเศษก็ได้ อย่างที่บิวยกตัวอย่างไปอย่างเงี้ยคีย์บอร์ดน่าใช้ราคาไม่เกิน 3,000 บาท อันนี้คือยกตัวอย่าง คุณก็ลองเอามาดูว่าสินค้าไหนคุณน่าใช้เข้าหมวดหมู่นี้ได้บ้าง ก็เอามาพูดมาขายในคลิปนี้เลย แล้วก็ให้ราคาพิเศษเข้าไปในคลิปนี้เลย เข้าใจไหมคะ 3 ข้อนี้ฝากไว้สำหรับใครที่สนใจใครที่บอกว่าอยากเจาะลึกแต่ว่าไปไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะไปยังไงดี อยากเริ่มทำมีสินค้าของตัวเองแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องโปรโมทในการตลาดออนไลน์ยังไง หรือใครที่อยากสร้างตัวตนบนออนไลน์อยากทำคอร์สออนไลน์ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับออนไลน์นะคะแล้วไปไม่ถูกนะบิวมีเป็น private coaching private coaching นี่คือคุยกับบิวตัวต่อตัวเลย อันนี้เราจะคุยกันผ่านซูมนะคะ เป็นวิดีโอคอลมาปรึกษาได้ว่าทำยังไงอยากเริ่มต้นเอาสินค้าของคุณเอาตัวคุณมา บอกบิวว่าคุณติดตรงไหน แล้วบิวจะช่วยคิดแผนเฉพาะคุณเลย ให้คุณสามารถเอาไปทำตามได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะ มาเจอกันได้อะให้ราคาพิเศษ ราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 19,900 บาท แต่ว่าอันนี้บิวให้พิเศษเป็น 9,900 หรือถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอยากเรียนคอร์สออนไลน์ อยากเรียนเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องการตลาดทั้งหมดเลย เกี่ยวกับการทำ Facebook ยังไงบิวก็มีคอร์สออนไลน์ เป็นคอร์สที่เปิดใหม่จะเปิดประมาณต้นเดือนหน้านะคะอ่ะจะเป็นคอร์สนี้นะคะคอร์ส Facebook Start Zero คอร์สนี้เราจะมาเจาะลึกทุกอย่างเรื่อง Facebook เรื่องของ loop การตลาดออนไลน์เลยว่าตั้งแต่เริ่มต้นเปิดเพจ ควรเริ่มที่คอนเทนต์ไหนดี ควรเริ่มยังไงดี ให้แบบจับใจคนได้ เริ่มทำเพจยังไงให้คนติดคุณ ให้คนรู้สึกอยากซื้อกับคุณติดแบบติดใจว่า ถ้าเราซื้อเราอยากจะซื้อกับคนนี้สร้างตัวตนบนออนไลน์ยังไง เริ่มการตลาดยังไง ขยายฐานลูกค้ายังไง แล้วก็สร้างรายได้จากออนไลน์ได้ยังไงนะคะ ถ้าใครสนใจคอร์สนี้เราจะเริ่มเรียนกันในเดือนหน้า เราจะเริ่มเรียนกันในเดือนหน้านะคะ คอร์สนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 9,900 บาท แต่บิวให้ราคาพิเศษเป็นราคา pre-order ก่อนเปิดคอร์สนะ ก่อนเปิดคอร์สเท่านั้นเหลือ 3,900 บาท ถ้าใครสนใจอ่ะทักมาได้ในนี้เลย Line @bythewaydigital เลย แคปหน้านี้มาก็ได้ ถ้าจำไม่ได้นะ แคปหน้านี้มาแล้วส่งให้ทีมงานบอกว่าสนใจคอร์สนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคอร์สได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าเนาะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนละ อย่าลืมช่วยแชร์ด้วย ช่วยแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อคุณอยากกลับมาดูอีกจะได้หาเจอนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ